ตามดูสถานการณ์พิพาทไทยกัมพูชากันนะคะ เริ่มจากเมื่อเช้ามืดวันนี้ตั้งแต่ตีสาม ไล่เรียงกันไปนะคะ จนถึงช่วงเย็น ซึ่งสักตีสามนะคะ เป็นการสรุปออกมาของเมื่อวานนี้ว่าทหารกัมพูชาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่แหละค่ะ แล้วก็อาวุธประเภทต่างๆ ยิงเข้ามาในพื้นที่ชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เนิน สามห้าศูนย์ แล้วก็บริเวณปราสาทตาควาย ฝ่ายไทยก็ยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง แล้วก็ยังคงมีการปะทะกันอย่างหนัก หกโมงเช้าค่ะ หลายพื้นที่ตามพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาหลายจุดยังคงตึงเครียดอยู่นะคะ กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังอย่างเข้มงวด และมีการปะทะกันเป็นระยะ สิบนาฬิกาค่ะ ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงแถลงย้ำนะคะว่า ประเทศไทยของเรายึดหลักการตอบโต้ตามหลักมนุษยธรรม เลือกเป้าหมายที่เป็นภัยต่อความมั่นคงต่อประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เพื่อลิดรอนขีดความสามารถของกองกำลังฝ่ายกัมพูชา และไทยก็มีความชอบธรรมค่ะ ในการตอบโต้โดยยึดหลัก กฎหมายระหว่างประเทศเป็นสำคัญ โดยกระทรวงการต่างประเทศนั้นนะคะ ก็เร่งช่วยเหลือคนไทยที่ติดค้างในฝั่งปอยเปตให้กลับประเทศ ย้ำการระงับการเข้าออกทางบกของกัมพูชา ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจน พร้อมระบุด้วยนะคะว่าการประชุมระหว่างประเทศเพื่อต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพนั้น ถือเป็นการยืนยันในเจตนารมณ์และสร้างเครือข่ายในการร่วมมือกันแก้ปัญหาดังกล่าวด้วย ไทยยังย้ำด้วยนะคะว่าไม่เคยใช้อาวุธเคมีตามที่สื่อมวลชนกัมพูชากล่าวอ้าง ขณะที่กองทัพบกก็มีการเปิดเผยนะคะว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยสูญเสียทหารกล้าพลีชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นายนะคะ ขณะที่สายๆมา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีกองกำลังฝ่ายไทยได้สกัดกั้นการซ่องสุมกำลังของฝ่ายกัมพูชา ภายในโกดังบริเวณนอกเมืองปอยเปตใกล้แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วค่ะ สักบ่ายสองศูนย์ปฏิบัติการภาคสองเปิดเผยนะคะว่าพื้นที่ช่องกลาง ตามเมืองตาควายและก็บริเวณเนิน สามห้าศูนย์ นั้นฝ่ายไทยระดมยิงตอบโต้อย่างหนักเลยค่ะ ก็ยังพบว่ากองกำลังกัมพูชาก็ยังประจำการอยู่ แล้วก็เริ่มอ่อนล้าขาดแคลนน้ำ แล้วก็มีการรายงานว่าอาจต้านทานไม่ไหว สี่โมงเย็นค่ะ ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแถลงถึงนะคะ แถลงออกมาถึงสถานการณ์โดยกระทรวงกลาโหมค่ะ ก็ได้ย้ำถึงการดูแลกำลังพลและครอบครัวรวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบ ส่วนกรณีมีสำนักข่าวของกัมพูชาได้ปั่นกระแสข่าวโจมตีในพื้นที่ใจกลางเมืองปอยเปตนะคะ ซึ่งกองทัพอากาศก็ย้ำว่ามีการพุ่งเป้าในพื้นที่คลังอาวุธของกัมพูชา ไม่ได้มีการโจมตีพื้นที่พลเรือนอย่างที่สื่อของกัมพูชานำเสนอ ด้านศรชลนะคะ ก็มีการขอให้ผู้ประกอบการเดินเรือ แล้วก็เรือประมงไทยหลีกเลี่ยงหรือว่าระมัดระวังการเดินเรือบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เพราะว่าอาจได้รับอุบัติเหตุจากการปะทะ แล้วก็ขอให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ขณะที่ภาคธุรกิจก็มีการได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนแรงงานนะคะ ซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็เร่งหาแรงงานทดแทน แล้วก็เร่งพัฒนาฝีมือแรงงาน พร้อมขอความร่วมมือผู้ประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าว ให้ช่วยกำกับดูแลไม่ให้แรงงานดังกล่าว มีพฤติกรรมที่ยั่วยุหรือมีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรงค่ะ ส่วน ร่างของทหารที่อยู่ในพื้นที่ที่ยังออกมาไม่ได้นะคะ ทางกองทัพก็พยายามที่จะดำเนินการ เพราะว่ามีความเสี่ยงนะคะ พอเราจะเข้าไปเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเขาก็เหมือนมีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้ว ซึ่งอันตรายมากก็มีการประเมินจากกองทัพเหมือนกันที่จะเร่งดำเนินการขณะที่นะคะผู้บริหารระดับสูงเองก็มีการไปให้กำลังใจครอบครัวด้วยค่ะ